blues มือใหม่ ควรเริ่มจากตรงไหนครับ ใหม่แค่ไหนอ่ะ ถ้าเกิดเราเล่นบลูแล้วคงไม่ใช่แบบขนาดที่แบบ แบบ ซื้อเพิ่งซื้อกีตาร์มาเล่นมั้งใช่ไหม ก็คงจะแบบอ่ะตีคอร์ดได้วะ ตีคอร์ดตีคอร์ดได้โซโล่เพลงง่ายๆ <coughs> พี่เสกพี่เสกเพลงใจสั่งมาได้อะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ชิวๆได้อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็จะเริ่มบูเริ่มตรงไหนก็คงต้องเริ่ม improvise เลยแหละ เริ่มฝึก improvise อ่า improvise ได้หรือยังอะไรเงี้ยก็ฝึก improvise กับ playing track นั่นแหละฝึกตรงนั้นฝึกไปก่อน ก็ฝึกไปจนจนเบื่อพอจนเบื่อพอเราเบื่อปุ๊บ มันก็เป็นจุดมุ่งหมายว่ามึงต้องไปต่อแล้ว อ่ามันมาตัวเราจะบอกเราเองว่าไอ้คำว่าเบื่อคือมึงต้องไปต่อแล้วหลังจากนั้นพอมึงไปต่อเนี่ย มึงก็จะมึงก็จะเริ่มมึงก็จะเริ่มแบบ คำถามก็จะเปลี่ยนละโซโล่โซโล่ improvise แล้วตันทำไงดีครับอ่ามันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆคำถามก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้